มีอะไรก็ลง อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะจ๊ะ ดูคลิปต่อไปจากตรงนี้เลย ด้านล่างชื่อคลิปจะมีเพิ่มเติมให้กดเข้าไป จะขึ้นคำอธิบาย บอกหน้าเอาไว้ด้วยนะทุกคนว่าหน้าอะไรบ้าง แล้วกดตรงนี้เลยดูคลิปต่อไปได้เลยจ้า
สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับหน้าที่ 54 กันเลยนะจ๊ะ ไปกันที่ตรวจสอบความเข้าใจว่าเราเข้าใจหรือเปล่า เขาบอกว่า ให้หาผลบวกนะ ผลบวกทุกคน ผลบวกก็คือแบบรวมอะไรทุกคน ก็คือแบบรวมมาเนาะ เดี๋ยวขอลดหน่อยนึง 10 เนาะ ทีนี้ของมุมภายใน ของมุมภายในก็คือข้างในเนาะ ข้างในนี้เลย ของรูปหลายเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมก็คือตั้งแต่อะไร สี่สามเหลี่ยมเป็นต้นไปนั่นเอง แต่ว่าอันนี้เอามาดูซิว่านี้กี่เหลี่ยม 1เหลี่ยม 2เหลี่ยม 3เหลี่ยม 4เหลี่ยม 5เหลี่ยม 6เหลี่ยม 6เหลี่ยม แต่ว่ามุมภายในคืออะไร มุมภายในก็คือตัวเลขตรงนี้เอง มุมภายในก็คือตัวเลขตรงนี้เอง ก็คืออะไรบ้าง มันคือ 124 ขอโทษที 124 บวกกับอะไรจ๊ะ บวกกับ 103 อย่าลืมองศาเนาะ แล้วก็บวกกับ 104 แล้วก็บวกกับ 146 เอามาจากไหนเนี่ย เอามาจากในนี้หมดเลยนั่นเอง ไล่ลงไป ต่อไปก็จะเป็น 69 90 93 แล้วก็บวกกับ 150 นั่นเองนะจ๊ะ ก็จะได้ผลบวกอันนี้คือ 720 นั่นเอง เดี๋ยวไปกันต่อที่อันนี้แล้วกัน อันนี้หมายถึงอะไร ผลบวกของมุมภายในใช่ไหม เขาหาผลบวก ผลบวกของมุมภายใน ภายในคืออะไร นี่ไงภายใน อันนี้คือด้านในก็คือมุมทุกมุมเลย ทำยังไงล่ะ มีแค่อันเดียวจะทำยังไงดี เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือกลาง 140 องศา มันคืออะไร มันคือมุมตัวเนี้ยมันเท่ากันทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ยมันเท่ากันหมดเลย มันคือ 140 มีกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นั่นเอง แล้วทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อ
ทุกปัญหาต้องมีทางออก แต่ถ้าไม่มีทางออกจริงๆ เดินออกทางเข้าไปเลย สวนทางไปเลย
ทีนี้มันคืออะไรล่ะ มันมี 9 ด้านใช่ไหมทุกคน 9 ด้านเนี่ยมันเท่ากัน 9 ด้านเนี่ยมันเท่ากัน หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราสามารถเอา 140 องศาเนี่ยไปคูณ 9 9 คืออะไร มีทั้ง 9 ด้าน มันคือ 9 เหลี่ยมนั่นเองนะจ๊ะ เท่ากับเท่าไหร่ 9 0 ได้ 0 9 4 3 6 ใส่ทด 3 ไว้ 9 1 9 เป็น 12 นั่นเอง เป็น 1,200 60 องศานั่นเองนะจ๊ะต่อไปการวัดขนาดของมุมแล้วหาผลบวกของขนาดของมุมภายในรูปหลายเหลี่ยมรูปหลายเหลี่ยมทีนี้อันนี้เรามาวัดให้แล้วเฉลยไปแล้วก็คือมุมนี้95นะ มุมนี้115มุมนี้55และ95เราจะเอามาทำอะไรกันเราจะเอามาบวกกันก็เป็น95บวก95บวก มีอีกหนึ่งมุม55บวกกับอะไรบวกกับ115นั่นเองเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ360อ้าวทำไมล่ะอันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะอันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวจะมีวิธีการคิดอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวทำแบบนี้ไปก่อนเนาะวัดไปก่อนเพราะว่า คำสั่งเขาให้วัดมุมแล้วก็บวกกันนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น120 1 60 120แล้วก็60นั่นเองอันนี้ก็คือมุมภายในทุกคนมุมภายในหมดเลยมุมภายในก็จะเป็น120บวกกับ60บวกกับ120บวกกับ60ได้เท่ากับ360องศาเหมือนกันเพราะอะไรเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมทุกคนถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมุมภายในเนี่ยมันก็จะเท่ากับ360เลย แต่ทีนี้มาดูข้อ3เขาบอกว่าให้หาผลบวกของขนาดของมุมภายในรูปหลายเหลี่ยมโดยใช้ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม เราจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้มันเป็นสามเหลี่ยมก็มีนี่รูปที่1เห็นไหม นี่คือสามเหลี่ยมรูปที่1มองออกไหมนี่คือสามเหลี่ยมเห็นไหม ต่อไปรูปที่2รูปที่2ก็คือรูปนี้รูปที่2รูปที่2สามเหลี่ยมยังไงเอ่ยนี่เนาะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเป็นไปตามมุมเลยเราลากจากมุมนึงไปหาอีกมุมนึงเลยเนาะ ต่อไปจ้าต่อไปตรงนี้เลยมุมนี้เลยใช่ไหม อันนี้ผิดหน่อยใส่ลงไปตรงนี้ อันนี้ก็จะคือมุมที่1อันนี้รูปที่2รูปที่3ต่อไปปื๊ดอันนี้รูปที่4ต่อไปรูปที่5เลยเป็นอะไรเนี่ยเป็นสามเหลี่ยม ถูกไหมเพราะคำสั่งเขาให้เป็นสามเหลี่ยมเนาะ อันนี้ล่ะอันนี้ก็6 6แล้ว6รูปแล้วอันนี้7รูปแล้วอันนี้ก็รูปที่8แน่ มีสามเหลี่ยมอยู่กี่รูปทุกคนมีสามเหลี่ยมมีสามเหลี่ยมอยู่ทั้งหมด8รูปแล้วทำไมล่ะทำยังไงล่ะ ผลบวกของมุมภายในเนี่ยผลบวกของมุม ภายใน รูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่รู้ไหม180 องศาทุกรูปเลยไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยม มุมฉากสามเหลี่ยมหน้าจั่วอะไรก็แล้วแต่นะแต่ผลบวกของมุมภายในทุก อันเนี่ยมันคือ180 องศาทุกรูปเลย แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับอีรูปนี้ใช่ไหมทุกคนอ้าวมันเกี่ยวตรงที่ว่ามันมีสามเหลี่ยมประกอบกันเนี่ยอยู่ทั้งหมด8รูปเพราะฉะนั้นเราจะเอา8ไปคูณด้วย180เลย180เลยได้เท่าไหร่80ได้0 8 8 64ทดไว้6เนาะ8 1 8เป็นเท่ากับ14เป็น 1,140 นั่นเอง1,140 นั่นเองอันนี้นะจ๊ะเราตอบอันนี้นะจ๊ะต่อไป ข้อ2เราก็จะทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมอันนี้สามเหลี่ยมรูปที่1สามเหลี่ยมรูปที่2ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมทุกคนเพราะว่าเราจะหาในมุมนี้ไหมทุกคนลากหามุมลากหามุมทุกมุมเลยอันนี้ก็จะเป็นรูปที่3รูปที่4รูปที่5แล้วก็รูปที่6แปลว่านี้มี6รูปนะทุกคนมีสามเหลี่ยม6รูปแปลว่ามันคือ180เนี่ยคูณด้วย6นั่นเอง180หมายถึงอะไร ทวนหน่อยสิ180หมายถึงมุมภายในเนาะผลบวกของมุมภายในมุมภายในรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับ180องศานั่นเองนะจ๊ะ6คูณ0ได้0 6คูณ8ได้48ทดไว้4นั่นเอง8 1 6 1 6เป็น10เป็น1080นั่นเองนะจ๊ะองศาอย่าลืมด้วยนะ มาดูสิ่งที่ได้เรียนรู้เราเรียนรู้อะไรไปบ้างระบุวิธีหาผลบวกของขนาดของมุมภายในรูปหลายเหลี่ยมมา2วิธีแปลว่ามีและวิธีที่1วิธีที่1คือวิธีที่1คือเราบอกว่าเมื่อกี้นี้เราวัดอะไรเราวัดขนาด ของ มุม ภายใน ทุกมุมเลยทุกมุมแล้วนำมาอะไรนำมา บวกกัน ต่อไปข้อ2เราทำยังไงเมื่อกี้นี้เลยสดๆร้อนๆเลยแบ่งรูปสามเหลี่ยมแบ่งเป็น รูป สามเหลี่ยม แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมทำยังไง แล้วก็คูณด้วยอะไร แล้ว นำผลบวกของนำผล มุมภายในของสามเหลี่ยมมันเนี่ยมาทำอะไรมาคูณกับจำนวนมุมหรือจำนวนด้านนั่นเองนะจ๊ะ ก็คือ มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่180ใช่ไหมแบ่งรูปสามเหลี่ยมแล้วก็มีมุมสามเหลี่ยมเนี่ยมีมุมภายในรูปสามเหลี่ยม มีมุมภายใน มีมุม ภายใน รวมก็คือ180องศาและนำมาอะไรนำมาคูณ กับ จำนวนอะไรจำนวนมุมไหม จำนวนอะไร จำนวน ที่เราลากที่ เราลาก ไม่ใช่จำนวนมุมนะทุกคนที่เราลากเพราะว่าอย่างเช่น อันนี้มี1มุม2มุม3มุม4มุม5มุม6มุม7มุม8มุม9มุม10มุมแต่เราทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยอยู่8รูปแต่มันคือรูปอะไรรูปสิบเหลี่ยมรูปสิบเหลี่ยมนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ได้คูณด้วยเหลี่ยมนะทุกคนไม่ได้คูณด้วยเหลี่ยมนะ ขอโทษทีไม่ได้รวมไม่ได้ คูณด้วยเหลี่ยมนะทุกคนแต่เราคูณด้วย ที่เราลากใช่ไหมทุกคนที่เราลากเส้นทะแยงมุม เส้นทะแยงมุม ที่เราลากเส้นทะแยงมุมจากจุดยอดมุม1จุด จากจุดยอดมุม1จุดนั่นเองนะจ๊ะ โอเคเนาะโอเคนะจ๊ะจากจุดยอดมุมอย่างไรก็เนี่ยก็คือจุดยอด เอาตัวนี้เป็นจุดยอดสักจุดหนึ่งแล้วก็ลากไปลากมันไปเหมือนหาสามเหลี่ยมกี่รูปนั่นเองนะจ๊ะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็ขอจบลงเท่านี้ลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะคลิปต่อไปอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปเลยกดเพิ่มเติมแล้วมีลิงก์ให้เข้าไปหน้าต่อไปได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า